เตเตนะลักขังบันดามิสัพพะ พี่น้องอยู่รอบนอกก็ขยับเข้ามารับน้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อ
ครับมื้อนี้วันที่1มกราคมของปี
อธิษฐานจิตใส่บาตรเนาะ ขอให้
2567 นะครับ
ตั้งใจ
ก็เป็นเพิ่น
ไม่ดีทั้งหลายก็ให้คลายออกอย่าไปกังวล
คุณพ่อเพิ่นมาทำบุญตักบาตรให้พี่น้อง ชาวโพนทองนะครับทุกคนที่มาทำบุญนะครับ
ปีที่แล้วเนาะ รับต่อปี
คือเป็นร่วมใหม่
ดีงามแต่ที่ดีงาม
นะครับ
ทั้งหลาย
ร่วมพลแบบว่ามาทำบุญนำกันนะครับตรงนี้
ข้าวเด้อ อธิษฐานจิตกัน เดี๋ยวพระภาวะกันแล้วกันเนาะ สุทินัง ภัตเมธานัง
อา
อาสวะ
สวะ
ครับผมก็จะอ้อมไป
อายาวหัง
ด้านหน้าของไอ้
นิพพานัง
เจ้าคณะอำเภอเพิ่น
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโย
กำลังให้พรสำหรับ
อนาคเตกาเล
เตกาเล
วัตถุทาน
ทาน
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์
น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์
ด้วยจิตจำนง
ด้วยจิตจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วหมู่มาร
ขอให้แคล้วหมู่มาร
ขอให้ถึงซึ่งความสุขสำราญ
ขอให้ถึงซึ่งความสุขสำราญ
ตอนนี้ นายอำเภอเพิ่นมา
ในอนาคต
ทำบุญ
ใน
กาล
นะครับกับหลวงพ่อเพิ่น
อนาคตกาล
อันใกล้นี้เท
นะครับ
อันิใกล้นี้เทอญสา
ด เอาต่อ
ธุ ครับ
เจริญพระพุทธมนต์เพิ่นก็
ลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้พบปะ
สิ้นลงนะครับต่อไปก็จะได้ทำการตักบาตรนะครับ
กับพี่น้องชาวอำเภอโพนทองคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ อวยพรปีใหม่นะครับให้กับพี่น้องชาวอำเภอโพนทองเนื่องในวัน ขึ้นปีใหม่ ปี 2567 ครับ ขอเชิญครับ
ราชการเจ้าคณะอำเภอพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอโพนทองทุกท่านนะครับ พ่อค้าประชาชนนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้ร่วม
นะครับ
ตักบาตรทุกท่านนะครับ
ท่าน นายอำเภอให้โอวาทนะครับสำหรับชาวโพนทองทุกคนนะครับ
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับกับผมชื่อ พันจ่าโทคนึงภูมิพิษนะครับ นายอำเภอโพนทองคนใหม่นะครับเพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งในอำเภอที่อำเภอโพนทองนะครับ ซึ่งแต่เดิมก็เคย รับราชการเป็นปลัดอำเภออยู่โพนทองนะครับอยู่ปีครึ่งนะครับ ก็ในช่วงปีใหม่นะครับก็ผมขอ ฝากเรื่อง งานนะครับเรื่อง นโยบายสำคัญที่อำเภอโพนทองจะดำเนินการไว้สัก2เรื่องนะครับคือเรื่องแรกคือเรื่อง บัตรใบเดียวนะครับรักษาได้ทุกที่นะครับขณะนี้นะครับมีการลงทะเบียนนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งส่วนมาก ในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ได้ลงทะเบียนกัน เกือบ 70% แล้ว ว่าทุกท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับในช่วงนี้เรานะครับ ขอให้ไปลงทะเบียนได้ที่โรงเสริมสุขภาพตำบลนะครับหรือโรงพยาบาลอำเภอโพนทองนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนทองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะประชาสัมพันธ์ก็คือการ แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งเป็น เรื่องวาระแห่งชาตินะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดรับลงทะเบียนนะครับแล้วก็จะมีการเจรจาหนี้นะครับเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับ ผมนะครับในฐานะนายอำเภอโพนทองนะครับก็ รู้สึกก็ยินดีนะครับที่ จะได้มาต้อนรับจะได้มารับใช้ทุกท่านนะครับมีอะไรทุกท่านสามารถมาพบปะนะครับแล้วก็มาปรึกษาได้นะครับที่อำเภอนะครับ ยินดีที่จะ แก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ร่วมพัฒนาไปกับทุกท่านนะครับ สุดท้ายนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ 2567 ที่ ถึงนะครับผมนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกบารมีของเจ้าปู่กุดเป่งนะครับ จงอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมีสมความปรารถนาคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีความสุข มีความโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอบคุณครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านจ่าโทคนึงภูลพิพิธนะครับท่านพ่อเมืองของเรานะครับ กลับมาเป็นประธานและอวยพรปีใหม่ในวันนี้นะครับ ครับต่อไปขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับประกอบบิณฑบาตนะครับให้กับพี่น้องชาวอำเภอบันทองนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับ 2567 นะครับปีมาโรงหรือปีมังกรครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลโพนทองนะครับที่จัด กิจกรรมนะครับให้กับพี่น้องชาวอำเภอโพนทองได้ มีโอกาสนะครับได้ทำบุญ ตักบาตรนะครับเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ในวันนี้นะครับ
นะครับพี่น้องเขามาใส่บาตรกันนะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับต้อนรับปีใหม่ เหมือนทุกคนนะครับ ชาวเมืองทองเฮานะครับ ปีใหม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรอใส่บาตรเบิดทุกคน นะครับ เพราะว่า มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญสำหรับชาวโพนทองเฮานะครับ
อย่างอื่นดีเบิด
นี่เป็น หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับเพิ่นมาทำบุญตักบาตรปีนี้นะครับ ร่วม มิตรร่วมญาตินะครับ